สวัสดีครับอ่ะกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเรามาดูทีมงานเราใครจดกินข้าวบ้าง
เอ้ยดูแต่สุนไม่เลี้ยงข้าวลูกน้องอ่ะ
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยมากินข้าวอะไรอยู่นี่
สุนไม่เลี้ยงข้าวลูกน้อง
นี่ผมเอากับข้าวมา
อย่ามามั่วเลยไม่มั่วมั่วมั่ว
ไม่ได้มั่วผมให้ยืนใกล้เลยนั่นน่ะ
โอ้ยนี่ ของยิ่งแต่แพงมันกินอยู่นี่อีก
อาศัยว่าเป็นผู้จัดการแล้วก็เลยต้องไปได้ทุกเต็นท์ไง
ใช่ไหม โอ
ถ้าไม่ปัดตรง้ไหน
ยไม่ได้แล้วเนี่ย
ฮะพี่ ถ้าไม่ปัดเอาตรงไหน
อะไรนะ
ถ้าไม่ปัดอ่ะ
ตามทางเจ
ตามยังกี้
เออ
แล้วเอาอะไรทุงมานี่
ไม่ เดี๋ยวพี่ไปรับ
ครับ
ขับเป็นเปล่าขับเลย
เอาไปใส่บางฝุ่น
เอาไปไงแม็กบอก
เนี่ยหมอลำคณะดังเนี่ย ดูดิเนี่ยลูกน้องมากินข้าว
ผมอยู่คนเดียวพี่
แคมป์ผมเนี่ย
ไม่มีเพื่อน
อ๋อไม่มีเพื่อน นี่หมอลำคณะดังครับทีมงานหมอลำคณะดัง โมนิกาคาบของกินไปหมดแล้วบ้างนั่นนะ
ข้ามเกงในไงวะ นี่กา
มันเมาดิ พี่กล้าเมาดิเมื่อวาน
อันนี้มันเล่าไม่ยา
เนี่ย
ไอ้ใจยืนกินกอกกินมาอย่างนี้แหละ
ถามมันเราว่ามันวิ่งจนไม่มีที่เบรกแล้วเรา เยอะเกิน
ไปได้กี่เที่ยวแล้วพี่เดช ได้กี่เที่ยวแล้ว
ไม่ได้คนมาอีกมาเลย
มา
เห็นกัน
เนี่ยทุกคนดูอ่ะพี่เดชแกไม่ได้วิ่งแบบสมบุกสมบันนะแกก็วิ่งแกก็จอดอย่างงี้น่ะก็ทำไมแกได้เยอะกว่าเขาทุกวันนะงงมากเลยอ่ะ ดูอ่ะ
เวลากินเราก็จอดกิน
ได้เยอะกว่าเขาทุกวันเลย
ที่ไปเอาอะไรไปไหว้คนจ่ายตั๋วหรือเปล่าเขาได้หนึ่งพี่ได้สองหรือเปล่า
วันนี้ เออ
พี่ใช้น้ำมันเครื่องบิน
นี่
แกบอกไหนขอดูตัวหน่อยจะเอากาวแตะนิ้วไหมไหนขอดูตัวหน่อยแตะตัวมันก็ติดกันสองใบไง
ติดสินบนหรือเปล่าติดสินบนหรือเปล่า
ยาป้าย เอายาป้าย
ฮะ
กับคนแจกตั๋ว
เอ
เราต้องดูกันรอบขากลับ
เมื่อวาน
ขาไปเราสู้เขาไม่ได้หรอก
รถดำมาคุยอวดมา สาวเจคาราบาวเนาะทำบาวไอ้คนทำกับข้าวอยู่เนี่ยเจกเลย
อืม
เอ้าไม่ขอเขาไม่ได้ขอมาให้ป่ะ
อืม
เออนี่รักแก่ยังได้กิน
ไม่เอามาให้หมดเลย
อืม
รักแก่ยังได้กินแล้วขึ้นบนรถพี่
เขาให้เอาขวดมาคืนด้วยเรื่องของเรื่อง
ไม่เขาให้ทิ้งตรงนั้นเขาไม่ทิ้งมั่ว
อืม
เอาไปดูสต็อก
ผมกลับไปอีกรอบมันให้ผมอีกรอบ
บ่
ผมก็เลยเอามาให้พี่วุฒิ
อ๋อ
จะเอาได้เนี่ยคน
รถแมคโครดังอะไรแม็ก
มันดูมันดังตรงบูม
ฮะ
ดังตรงบูม
เออมันดังอ๋ออ๋อหัวแม่ง
งอดงอดจาระบีแล้ว
สลักแล้วอาจจะบีไม่เท่า
ไม่รู้
จาระบีแห้ง
เลย
มันดังผมจนได้เปิด ประตูรถฟังเสียงรถใครวะเสียงรถจานจูเสียง เอาที่ไหนได้รถไอ้กิ๊ด
ดังตรงบูม จาระบี
มันดังเหมือนที่กระบอกคู่อ่ะ
นี่แต่มาไปอย่างเร็วอ่ะ
เหรอถ้าเครื่องเทอร์โบนะเครื่องร้อยเครื่องยี่นะ
ก็ปล่อยเดินตัวหลัง
ข้าวก่อน
ไอ้เครื่องร้อยกันจวดจน
ผมไอ้นี่แล้วผมนอกรอบ
ไหน จำเธอจะเกของลุงมัดเก
พี่กับ
นายมานี่
เสียไก่แล้วผมก็เลยต้องมากินข้าว
นายมานี่ มานี่เองมานี่ลงมานี่ เอาถือให้หน่อย
เสียจำมันได้ไหม
ด้วย ไม่ได้
ร้านเต้ย
ฮะ อ๋อ
บ้านตะลุงต่อ
ร้านเต้ยคนส่งดำนะ
คิดว่าพี่จำไม่ได้ไอ้คิดว่าพี่จำได้
จำไม่ได้เลย
จริงๆก็จำได้แต่วัยรุ่นนะ
จำได้แต่วัยรุ่นกัมพูชา ใครผัดทิ้งวะยอดเลย
อารมณ์
น้ำยาล้าง เอาเป็นแบบนี้
ไม่เบื่ออะไรพี่ เบื่ออะไรพวกมันไปวิ่งตามสุดกันไปนะแทนที่มันจะรอเทหลังมันเทตักทางให้พวกทางเริ่มแคบลงเรื่อยๆมันนี่มันไปได้ทีละคัน มันเลยต้องต่อตูดกันยาว เช้าขับผ่านมาเนี่ย เดี๋ยวรถไถมันก็ไปดันเลยนะ
โอ้ถึงก็ต้องบอกให้มันไหลเลยตายแล้ว
แทนที่มันเห็นว่าเขาเทตันทางมันจะไปดันเปิดทางมันใหญ่มันวิ่งได้สองลายสามลายไหมมันปล่อยไว้ลายเดียวนั่นแหละ
เดี๋ยวก็ให้เดี๋ยวสั่งบอกให้แกซื้อมาให้ก็ได้ ไงพ่อค้าแม่ค้าแม่มาขายของอยู่เนี่ย
ได้เปรียบเลยพวกยางก้าวได้ข้ามตรงไหนก็ได้เลย
คืออะไร
อะไร
อะไรหมดนี่
อะไรหมด
เดี๋ยวผมไปบ้านจะเที่ยงนี่
อะไรใช้ไม่ดีหรอกมันไม่
เอามาด้วยเด้อ
เป็นฟองมันไม่ลื่น
เนี่ย
บีบยิ่งบีบเยอะยิ่งเปลือง
เฮ้ยเองก็เข้าไปกับเสียตินอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่
ขนาดผสมน้ำเชื่อมเลยยังล้างไม่สะอาด
พี่ตินน่ะ พี่ตินต้องไปหาผมอยู่ร้านช่างเจเลยเพราะว่าเดี๋ยวผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอารถไถ พอเอารถไถเสร็จผมก็เดินไปบ้าน
กระติกน้ำไม่กินไหนวะ
แล้วเอาสามใบปัดมาร้านช่างเจ แล้วก็มานี่คืน
จบรักเออแม็ก
บัส
จบรักกันเนาะ
หน้า
ฟังปื้อ
เจเจ
เรียนอะไรไทย ที่สอง ยังต้องมี มันต้อง
กินข้าวยัง
ยังนี่
นะ กินข้าวยัง ฮะ
แล้วก็ดึงมาหาตัวเลย
ยังเหรอ มา
ทำไหมมา
ตักกินเลยไป
มาจากข้าวกินมา
อะไร
จานนึงข้าว
เอา ตะโรไหม ตัวดาวมีพี่
เอาละ
กลัวเมาอ่ะไม่กล้า เป็กเนี่ย รู้ไหมไม่กล้าที่มาอยู่หรอก็บ้านเก่งไง
ทำไมเนี่ย วันมัวแต่ใส่สาย
ได้นะเบะ
สายคน
มาจากไหนพี่ต้อม
ฮะ
จากสารคามมาจากไหน
ที่มาจากบ้านวัว
ได้แล้ว สายจวด
ดีกรีมาไง
หนาวอยู่
ไว้นี่ไปหาที่ไหน
ติดแล้ว
โทรไปตูดสาบ
เนี่ยเดี๋ยว ย้ายค่ายแล้ว ดึงตัวมาอยู่ทีมงานโท1แล้ว ทีมงานหมอลำคณะดัง ไม่ค่อยมีข้าวให้กินครับ
ข้าวหมด
นี่อยู่นี่เลี้ยงดีนะไหม
โทหนึ่งเลี้ยงอุดมสมบูรณ์
ข้าวหมด
อยู่นี่เลี้ยงดีนะ
อ่ะ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนค่ายมาอยู่ทีมงานโท1แล้วนี่
เหล้าเบียร์เพียบเนี่ย
ดูนี่โอ้เหล้าเบียร์เพียบ อยู่นู่นกินแต่น้ำเปล่าอ่ะ
เอาปลอดแอลกอฮอล์นู่นน่ะ ไอ้โซ่เนี่ยอยู่บนนู่นอันนึง
ต้องเติมน้ำมันบ่
หาลูกเวทเติมปั๊มมาเลย
มันเหลืออยู่เลยเหลือไหม ซื้อมา3เลย
เหลืออยู่สอง
ครับ ทีมงานเขาวิ่งกันให้วุ่นเลยครับ จานชูไปยืนใกล้เสียคริสครับ โน่น โอ้สายจวด ล็อกกี้อินดี้สายจวด โอ้ แมคโครอย่างเยอะเลยครับ อยู่ข้างหลังนู้นเสียเอก1 2 3เดี๋ยวนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11แมคโคร11คัน โอ้ยล็อกกี้อินดี้สายจวด เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะจวดแค่ไหนครับ เป็นแชมป์ทุกวันครับคันนี้ วันได้27เที่ยว27เที่ยวคูณ120 บาท <coughs> ใครที่ว่างานนี้วิ่งไม่คุ้มอ่ะ นู่น คุณไปถามคน เจ้าของรถดำนู่นครับ ถ้าวิ่งไม่คุ้มเขาคงไม่วิ่งหรอกเขาคงจะหนีกลับบ้านหมดแล้ว อันนี้แสดงว่าวิ่งแล้วเหลือ เขาก็เลยวิ่ง <coughs> ดูแต่ตาวาจาอย่าเก่ง ดูแต่ตา เป็นพิมพ์อย่าเซียน นู่นไปถามคนเจ้าของรถเขานู่นน่ะ ผมถามหน่อยเถอะ ถ้าวิ่งไม่คุ้มอ่ะรถดำเขาจะอยู่วิ่งไหม มีใครบ้างล่ะจะอยู่วิ่งอ่ะวิ่งไม่ได้วิ่งไม่เหลือน่ะจะอยู่วิ่งทำไม <coughs> แค่นั้นเลยครับ อันนี้แสดงว่าวิ่งแล้วเหลือเขาเลยวิ่งนะ นี่ครับ เหลือ <coughs> ผมก็ทำงานมาก็หลายปีแล้วกับรถดำอ่ะแต่ก่อนก็ขับรถดำเอง ผมพอจะรู้อยู่ว่าวันหนึ่งวิ่งหมดน้ำมันเท่าไหร่ น้ำมันขนาดนี้ได้กี่เที่ยวเหลือกี่เที่ยวเหลือหักเป็นเงินแล้วเหลือไหม มันก็เหลือครับงานนี้เหลือ ผมบอกเลยว่า <coughs> เติมน้ำมัน1,000อ่ะทุกวันนี้น้ำมันแพงนะ เติมน้ำมัน 1,000 วิ่งเหลือ 1,000 ก็เอาไปเถอะ ครึ่งต่อครึ่งเอาไปเถอะครับ ปีนี้ น้ำมันมันแพงเราต้องยอมรับ ถ้าเติมน้ำมัน 1,000 วิ่งเหลือ800อันนี้นะไม่คุ้ม เติม 1,000 วิ่งเหลือ 1,000 นะวิ่งไปเลย เหลืออยู่ครับ มันหายากครับงานทุกวันเนี่ยที่จะจ่ายเงินสด ทุกวันทุกวันนี้หาไม่มีหรอกครับ งานนี้วิ่งวันนี้พรุ่งนี้รับเงิน จ่ายเงินกันทุกวัน ถ้าเรารู้จักเก็บเรารู้จักประหยัด มีเงินส่งงวดแน่นอนครับ นู่นครับโอ้โหดูอ่ะ โน่นอาจารย์ชูอยู่ไหนวะ โอ้นู่นอาจารย์ชูกำลังตักดิน โอ้สองคันเลยครับ มาแล้วน้องนนท์ เดี๋ยวผมจะให้ดูศักยภาพกล้องนี้นะ นี่ครับผมยืนอยู่นี่นะยังไม่พอนะ นี่เอาดูผมยืนอยู่นี่เอาเดี๋ยวซูมให้ดูครับปึ๊บ ปึ๊บนี่ ปึ๊บนี่ดูครับ ดูศักยภาพของกล้องครับสุดจัดเลยครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม